ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลง ค่ะเราเจอกันในชั่วโมงภาษาไทยอีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้ วันนี้หน้าตาทุกคนเป็นไงสดใส พร้อมกับจะรับ เนื้อหาใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเนื้อหาเดิมที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้ววันนี้เราจะมาสนุกกับเพลงก่อนเดี๋ยวนักเรียนรอดูนะว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร โอเคค่ะนักเรียนดูที่ทีวีได้เลยเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงให้ฟัง เวฟจะเต้นไปด้วยก็ได้นะเวฟ
อุ้ยไวยพจน์ ไวยพจน์คำนี้คืออะไร คือคำที่เหมือนกันเรื่องความหมายเรื่องจริงแม้เขียนต่างกันมากมายเรานำมาใช้ประโยชน์มากมี เช่นลิงกระบีเซนมักต่าง วอกด้วยนะพาลีมุกกระบี พานารินกระบินก็ยังมี จะเจ้าว่านอนมันสุขสนเหลือทีเลือกใช้ให้ดีความหมายคือลิง อุ้ยไวยพจน์ ไวยพจน์คำนี้คืออะไร คือคำที่เหมือนกันเรื่องความหมายเรื่องจริงไม่เขียนต่างกันมากมายเรานำมาใช้ประโยชน์มากมี เช่นลิงกระบี
หยุดที่ตรงนี้นะคะวันนี้ เราจะเรียนเรื่องอะไร โอเคเนาะจาก น้องที่เต้นออกขยับท่าทางอยู่เวฟอยากเต้นด้วยเลยเมื่อกี้ เราจะมาพูดเรื่องคำไวยพจน์คำไวยพจน์คืออะไรนะคำที่ มี ความหมายเหมือนกันหรือเหมือนกันในเรื่องของความหมายเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอนี้ต่อนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูวิกแล้วนะคะ ในวันนี้ครูวิกก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย
นักเรียนจะได้ดูวิดีโอ
วันนี้เราจะพูดถึงคำไวยพจน์
สื่อการสอนเรื่องคำไวยพจน์นะคะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำพ้องความหมายนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่ใช้ในบริบทต่างๆกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำพ้องความหมาย หรือคำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมาก เช่น มนุษย์กับคน บ้านกับเรือน รอกับคอย ป่ากับดงเป็นต้น
พจน์หมายถึง คำที่มีความหมายเหมือนกันหรือเรียกว่าการพ้องความหมายใช่ไหมคะคำไวยพจน์จะใช้ในบริบทที่ต่างกันแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้กับ การแต่งประโยคการ แต่งบทประพันธ์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำไวยพจน์เหล่านี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการเขียนไม่ว่าจะเป็นการเขียนร้อยกรองหรือเขียน บทความต่างๆนะคะเดี๋ยวดู วิดีโอต่อ
คำว่านก
ต่อไปก็
คำไวยพจน์ นะคะ วิหก ปักสิน ปักสี
มานะคะคำว่ายักษ์
ต่อมานะคะคำว่ายักษ์
ประกอบไปด้วย
ประกอบไปด้วย
รามสูร
รามสูร
ยักษ์สี
ยักษ์ส
อสูร
ี
อสุรา
อสูร อสุรา
กุมภัณฑ์
กุมภัณฑ์
ยักษา
ยักษา
ต่อไป
ต่อมานะคะคำว่าน้ำ
น้ำหรือแม่น้ำนะคะ
ได้แก่ อาโป สินธุ ชลาลัย
ต่อมานะคะคำว่าน้ำ
สาคร ชโลธร
ได้แก่ อาโป
อุทก
สินธุ ชลาลัย สาคร ชโลธร อุทก ต่อมานะคะคำว่าภูเขา ได้แก่คำว่า บรรพต สิงขร ภูผา พนม คีรี สไล ต่อมานะคะคำว่าปลา ประกอบไปด้วย มัจฉา วารีชาติ อัมพุชา มัสยา ปุถุโลม มีน
โอเคค่ะอันนี้คือตัวอย่างของคำไวยพจน์เป็นหมวดอะไรหมวดช้าง มีอะไรบ้างคะเมื่อกี้ นก ยักษ์ยักษ์มีไหมมีเนาะยักษ์อะไรอีกคะ ภูเขา น้ำ ปลาใช่ไหมคะช้างมีไหม ช้างก็มีเนาะโอเควันนี้เราก็ได้รู้จักกับคำไวยพจน์แล้ว ต่อไปเป็นกิจกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้แต่ละคนเรียงลำดับไปเลยยกมือแล้วให้บอกคำที่นักเรียนจะเขียนเป็นคำไวยพจน์ออกมาโดยที่จะแต่ละคนจะต้องไม่ซ้ำกันนะคะ โดยที่เมื่อนักเรียนบอกคำเรียบร้อยแล้วคุณครูจะแจกใบกิจกรรมตัวนี้นะคะเป็นชิ้นงานให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ยกตัวอย่างสมมติเด็กหญิงวันวิสายกมือ เลือกคำว่าม้า คุณครูก็จะเขียนม้าลงบนหัวข้อตัวนี้นะคะจากนั้นนักเรียนก็จะเขียนคำไวยพจน์ลงไปในชิ้นงานนี้และขั้นตอนสุดท้ายคือตกแต่งระบายสีชิ้นงานให้สวยงามนะคะคุณครูจะมี ตัวช่วยของให้นักเรียนคือตัวนี้เป็น สื่อที่อยู่ในห้องเรานี่แหละนักเรียนเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะนักเรียนได้ศึกษาเองแล้วบางครั้งเวลาคุณครูเอาวางไว้อย่างเงี้ยนักเรียนก็ไปหยิบดูไปหยิบอ่านวันนี้ก็จะมีเป็น ตัวนี้นะคะเป็นกล่องเหมือนกล่องนมก็จะมีคำไวยพจน์อยู่ตรงนี้ถ้านักเรียนเลือกหมวดอะไรนักเรียนสามารถมาดูคำในนี้ได้นะคะก็จะมี บัตรคำศัพท์แล้วก็จะมี เป็นเหมือนบัตรคำนะคะและ ตัวนี้ด้วยคุณครูก็จะทำเป็นหนังสือ ป๊อปอัพเล่มเล็กไว้อันนี้เป็นคำไวยพจน์หมวดอะไรคะท้องฟ้าก็จะมีคำไวยพจน์อยู่ข้างในอันนี้จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนได้ทำลงไปในชิ้นงานโอเคนะคะเข้าใจวิธีการเพราะฉะนั้นขั้นแรกเรามาเริ่มที่ ให้นักเรียนเลือกคำที่จะเขียนลงไป นักเรียนยกมือแล้วบอกคำมาว่านักเรียนจะทำ ชิ้นงานจะใช้คำไหนนะคะ ใครเริ่มก่อนใครเป็นคนแรกจากกริน คำว่า ม้า คำแรกคำว่าม้า จะต้องไม่ซ้ำนะคะแต่ละคนจักร พัฒน์ คำว่า นก คำว่านกเพราะฉะนั้นพัชรีไม่ต้องนกนะ ต่อไปค่ะ นิพาวัน ดอกไม้ ต่อไป พัชรพล ยักษ์ ยักษ์นะคะ ต่อไปค่ะ พัชรี ช้างว้าวเป็นเพื่อนกันแน่เลยเราเลือกช้างโอเคค่ะ ชนทิชา ปลาโอเค ปลานะคะ ปลา ออนภา ลิง ลิงและสุดท้ายคือสุภโชค ดอกบัว สรุปคือวันนี้เราเลือก คำที่นักเรียนสนใจและโดยที่ไม่มีคำไหนซ้ำกัน คุณครูจะแจกใบกิจกรรมนะคะตอนนี้เป็นรูปสับปะรด แต่ละคนจะได้ ภาพไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ว่านักเรียนจะได้ภาพไหนสตรอเบอรี่ องุ่นก็มี <laughs> โอเคค่ะนักเรียนเริ่มลงมือทำกิจกรรมปฏิบัติ ทำชิ้นงานตามที่คุณครูได้ แจ้งไปนะคะมีตัวช่วยด้วยใครได้หมวดอะไรนักเรียนก็สามารถมาเลือกได้เลยก่อนอื่นเขียนคำที่ตัวเองเลือก ตรงหัวข้อก่อนนะคะ เขียนแล้วถ้านักเรียนจะใช้ตัวช่วยนักเรียนมาเลือกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้อย่าโต๊ะคุณครู เลือกได้เลยนะคะ นักเรียนเลือกได้เลยค่ะตัวช่วยของตัวเอง ช้างนี่ไงช้างช้าง ปลา มีหลายแบบนะคะอันนี้ด้วยอันนี้ก็มี ตัวนี้ก็มีนะคะแผ่นใหญ่ก็มี ออนภาได้อะไรคะ ลิง ลิงมีไหม โอเคเนาะตัวช่วยเดี๋ยวคุณครูขอวางที่โต๊ะ เริ่มลงมือเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันว่าใครจะทำออกมาได้สวยถูกต้องนะคะ เขียนคำไวยพจน์ลงไปก่อน ขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยมาตกแต่งชิ้นงานกัน สวยงามนักเรียนเขียนตัวหนังสือให้สวยอ่านได้อ่านออก สะอาดนะคะหลักการเขียน ไหนเด็กชายเบนซ์โอเค วันนี้เขียนได้สวยมาก แปดทั้งสองก็เขียนได้สวย โอเค ใครที่ไม่มีสีส่วนตัวคุณครูมีอุปกรณ์สีวางไว้ที่กลางเป็นไงบ้างคะสำหรับคำไวยพจน์ในวันนี้ เราจะมาทบทวนอีกทีว่าคำไวยพจน์คืออะไรนะคะ คำที่มีความหมายเหมือนกันหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือคำพ้องความหมายใช่ไหมคะการนำคำไวยพจน์ไปใช้จะใช้ในบริบทที่ต่างกันแล้วแต่ว่า นักเรียนจะนำไปแต่งกลอนก็อาจจะใช้ ถ้าเช่นคำว่าม้าอาจจะใช้คำว่าอะไรคะจักริน เลือกคำว่า ว่าอะไรเอ่ย สินทบได้ไหมคะ ถ้าคุณครูจะใช้คำว่าคำดอกไม้อาจจะใช้คำว่าอะไร มาลาอย่างนี้นะคะก็นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ความหมายของคำเหล่านี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ใน เรื่อง ต่างๆให้ถูกต้องและเหมาะสมกับการเขียนนะคะ โอเควันนี้ก็ได้ชื่นชมผลงานของตัวเองชื่นชมชิ้นงานของตัวเองคุณครูก็ดีใจที่เห็นนักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ได้ชิ้นงานที่สวยงามออกมาเด็กๆชั้นม.3 ของคุณครูทำได้สุดยอดก็ขอชื่นชมปรบมือให้ตัวเองค่ะ เป็นไงสำหรับวันนี้นะคะก็จบบทเรียนในเรื่องของคำไวยพจน์เพียงเท่านี้เจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ